ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับรวมตัวอยากซื้อบ้านให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ล่าสุดครับทุกคนหลังจากกลายเป็นประเด็นที่ผ่านมาครับ เรียกได้ว่านะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ออกมาโพสต์นะครับ ตัดพ้อนะครับเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองครับ หลังจากนั้นพอเกิดเรื่องขึ้นนะครับทำเอาแฟนคลับ FC เนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นห่วงน้องหนักมาก เป็นห่วงความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนักมากนะครับ จนล่าสุดนะครับทุกคนหลายคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีบ้านที่กรุงเทพมหานครสักหลังนะครับ ซึ่งแฟนคลับเนี่ยจะรวมตัวกันซื้อบ้านให้กับลูกสาวเองใช่ไหมครับทุกคน ขนาดมาลัยยังได้หลักล้านมาแล้วนะ ทุกคนนับภาษาอะไรกับบ้านหนึ่งหลังที่กรุงเทพมหานครนะ FC แฟนคลับเนี่ยบอกแบบนั้นเลยว่าเรามารวมตัวกันเลยนะครับนะถ้าน้องเนี่ยมีปัญหาอีกเนี่ยซื้อบ้านให้กับน้องเลยที่กรุงเทพมหานครนะครับเรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยออกมาปกป้อง ออกมาแบบว่าโอ้โห save ความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนักกันมากเลยนะครับ เมื่อวานนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็คือได้ไปอ่านหลายคอมเมนต์เหมือนกันว่า FC แฟนคลับเนี่ยอยากให้น้องนะครับมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยากให้น้องมาอยู่ที่ต่างจังหวัดนั่นเองนะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเมื่อคืนนี้พ่อเอกแล้วก็แม่หน่อยก็ได้ออกมาเคลียร์ใจ ก็ได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอนะครับให้แฟนคลับ FC เนี่ยได้เข้าใจตรงกันแล้วนะครับหลังจากที่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานานะครับซึ่งพ่อเอกก็บอกว่าเรื่องเนี่ยที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้น เพราะว่านะครับกับเกี่ยวกับการฉายหนังเท่านั้นนะซึ่งญาติของพ่อเอกเนี่ยอยากจะเอาหนังนะครับมาฉายภาพยนตร์เนี่ยมาฉายที่ข้างบ้านนะครับแล้วก็ทางศรีสะเกษเนาะทางจังหวัดนั้นเนี่ยเขาก็นับถือกันว่าเขาถือเคล็ดกันว่าถ้าเกิดว่าบ้านยังไม่เสร็จเนี่ยนะครับทุกคนก็โอ้โหนะก็คือนำมหรสพเนี่ยมาแสดงไม่ได้นั่นเองครับทุกคนซึ่งบ้านอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็นับถือกันแบบนั้นเหมือนกันครับทางจังหวัดบุรีรัมย์ก็นับถือเหมือนกันถ้าเกิดว่าบ้านยังไม่เสร็จเนี่ยห้ามนะครับเอาเครื่องดนตรีหรือว่าเอามหรสพอะไรต่างๆเนาะมาแสดงนั่นเองครับเพราะมันเป็นเคล็ดนะครับเหมือนมาฉายให้กับ ผีดูเขาคิดไปแบบนั้นนะครับทุกคนเนาะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่นะครับทางบ้านเราเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเกิดจากเรื่องนี้แหละที่บุคคลนั้นนะครับได้เอาเหมือนกับว่าจะเอาไฟมาเผาจะเอามีดมาทำร้ายแม่หน่อยครับทุกคนจนเกิดประเด็นนั้นขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนเนาะต้องบอกว่านะก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับพ่อเอกก็ได้มาเคลียร์ใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนในเรื่องของที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทุกคนทางพ่อเอกเนี่ยได้เหมือนกับว่า แอบเอาเงินเนี่ยไปจ่ายกับทางคุณแม่ เพื่อที่จะซื้อที่ดินผืนนี้เป็นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่อยากให้บุคคลที่3เนี่ยรู้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาผลาญเงิน เดี๋ยวจะมาเอาเงินไปซะหมดก่อน เพราะว่าจะเอาเงินก้อนเนี้ยไปใช้หนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะเหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นแบบนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้แม่หน่อยเนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกคนหลงประเด็นนะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่า นะไปลักไมโครโฟนบ้างไปลักมาลัยบ้างใช่ไหมครับซึ่งประเด็นเนี่ยค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นโอ้โหหลากหลายประเด็นมากๆนะครับจนทำให้แบบว่าโอ้โห FC แฟนคลับเนี่ยเป็นห่วงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนักมากเรื่องไปถึงหูนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทุกคนจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มานะครับโอ้โหรักษาความปลอดภัยในช่วงเช้ากันเลยทีเดียวนะครับนะจนตำรวจนะครับทุกคนก็คือกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันมาแต่เช้ากันเลยทีเดียวเป็นห่วงลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับต้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มี FC แฟนคลับนะครับอยู่ทุกเพศทุกวัยแล้วก็อยู่ในทุกๆอาชีพจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่ใครๆก็รักนะครับใครๆก็เป็นห่วงใครๆก็ห่วงใยน้องนะครับอย่างยกตัวอย่างเลยเมื่อวานนี้พลังแบบว่ามหาศาลมากๆที่ไปให้กำลังใจน้องด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็กำลังใจจากทางออนไลน์อีกนะครับเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับน้องทั้งแม่หน่อยเองเนี่ยก็ได้ออกมาแล้วอะสำหรับ FC ท่านไหนที่บอกว่าแม่หน่อยกับพ่อเอกไม่ปกป้องลูกเนี่ยออกมาได้แล้วเพราะว่าพ่อเอกคือออกมาเรียบร้อยแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่าต้องให้เวลาเขานิดนึงบางคนบอกว่าทำไมพ่อเอกไม่รีบออกมาพูดทำไมแม่หน่อยไม่รีบออกมาพูดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางอย่างพูดได้ก็พูดบางอย่างพูดไม่ได้เนาะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับเกี่ยวกับครอบครัวเอาจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวของเขานะครับมันก็แบบว่าบางทีเขาก็อยากให้เป็นเรื่องของภายในเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นพอเรื่องมัน แดงขึ้นมาแล้วก็มันเป็นเรื่องที่อุ๋งอิงออกมาโพสต์เนี่ยมันก็เลยโอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เนาะมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากระแสของน้องมาแรงถ้าอุ๋งอิงไม่ออกมาโพสต์หรือว่าแม่หน่อยไม่ออกมาโพสต์อะไรทุกอย่างมันก็อาจจะแบบนะเงียบไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้คือแม่หน่อยน้องอิงออกมาโพสต์นะครับแฟนคลับก็คือโอ้โหลุกสะพือเป็นห่วงหนักมากบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกมาอยู่กรุงเทพกับแม่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ออกเงินให้เนี่ยรวมตัวกันเลยกับ FC แฟนคลับเนี่ยมาซื้อบ้านให้น้องเลยที่กรุงเทพนะครับทุกคนก็แบบว่าออกมาแบบ เราชื่นชมในพลังของน้องเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้บุคคลที่3ก็คือโอ้โหโดน unfollow นะครับโดนแฟนคลับเนี่ย unfollow ไปแบบเยอะมากๆจากผู้ติดตาม 70,000 ตอนนี้เหลือแค่ 50,000 เนาะ 50,000 แล้วอ่ะโอ้โหเยอะโอ้โหมันลดลงเร็วมากๆนะครับสำหรับคนผู้ติดตามนะครับนี่แหละพลังของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพลังแฟนคลับของน้องนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆแล้วก็เร็วมากๆถ้ามีเรื่องไหนเนี่ย พร้อมที่จะให้ FC แฟนคลับไปสู้ไปรบเนี่ยแฟนคลับ FC ก็คือ standby รอแล้วต้องบอกว่าทุกคนอยู่กันแบบ real time จริงๆเขาดูกันแบบ real time จริงๆอย่างข่าวอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยลงไปปุ๊บทุกคนก็พากันแห่กันเข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาแชร์แล้วก็โอ้โหเข้ามากันแบบปกป้องน้องเข้ามา save น้องนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทำไมทุกคนถึงเลือกมาคอมเมนต์ในข่าวอุ้มอิ่มบ้างเพราะว่าบางคนก็คือเกรงใจแม่หน่อยพ่อเอกบางคนเกรงใจน้องอุ๋งอิงก็ไม่อยากไปคอมเมนต์ที่ในช่องเขาอะไรแบบนี้นะครับบางคนอยากระบายความรู้สึกอยากมีสิ่ง ความในใจที่อยากจะพูดถึงบุคคลที่3อะไรต่างๆคือช่องอุ้มอิ้มสามารถระบายได้ไง <laughs> สามารถระบายได้แล้วอุ้มอิ้มอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเอาจริงๆทุกคนก็สามารถมีสิทธิ์คอมเมนต์แหละครับคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้แต่ว่าอุ้มอิ้มก็จะพยายามนำเสนอข่าวเนาะให้เป็นกลางมากที่สุดครับอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องไม่จริงนะครับเราก็จะไม่หยิบยกมาเป็นประเด็นแล้วก็อย่าง มาลัยแล้วก็ไมโครโฟนอะไรเนี่ยอุ้มอิ้มไม่เคยเอามาพูดถึงเลยเพราะว่ามันยังไม่มีหลักฐานนะครับทุกคนเราก็พูดได้แค่ว่า เกิดปัญหาเกี่ยวกับที่ดินน้องเพราะว่าบุคคลที่3เขาออกมาโพสต์เกี่ยวกับที่ดินใช่ไหมครับเราก็เลยเนี่ยนำเรื่องนี้นะครับมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรออกมาโพสต์เรื่องของที่ดินแล้วก็ในเรื่องของการไปแจ้งความอะไรต่างๆแล้วก็บวกกับด้วยแม่หน่อยโพสต์ครูหมอนอิงโพสต์ทุกคนก็เลยโยงใยเป็นใยโยงกันหมดนะครับเนาะนะคลิปนี้ก็น่าจะเคลียร์นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เอาเรื่องราวของพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเนาะมาบอกกล่าวทุกคนว่าโอ้โหทุกคนตอนนี้คือแบบ รวมตัวกันเพื่อที่จะซื้อบ้านให้กับอุ๋งอิ๋งในกรุงเทพมหานครเนาะเพื่อที่จะแบบว่าไปไปมามาเดินทางเนี่ยใกล้ๆแบบกรุงเทพอะไรแบบนี้แล้วก็ทำงานถ่ายรายการถ่ายอะไรต่างๆจะได้สะดวกใช่ไหมครับเนาะก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ